นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องจัดทริปไปกับลูกบ้านที่เราเคยส่งของไปให้ตอนปีใหม่แล้วเราจะขอแฟนยังไงดีมีคนมาปรึกษาว่าเราเป็นเจ้าบ้าน Netflix มีลูกบ้าน3คนแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งได้ที่อยู่มาได้3ปีละเราชอบส่งขนมไปให้ตอนปีใหม่ตลอดเขาก็ส่งของกินกลับมาเสมอแล้วก็เริ่มคุยกันมาตั้งแต่มกราคมอยู่มาวันหนึ่งเราชวนลูกบ้านไปเที่ยวต่างจังหวัดซึ่งไม่คิดว่าลูกบ้านจะตอบตกลงตามคำชวนของเราแต่ก็มีน้องๆหลานๆไปด้วยกันทั้งหมด4คนซึ่งลูกบ้านก็ได้ทำการลางานแล้วเตรียมซื้ออุปกรณ์ต่างๆไปหมดแล้วด้วยคำถามคือเรามีแฟนอยู่แล้วตอนนี้แต่ยังไม่ได้ขอแฟนเลยว่าจะไปได้ไหมมันคือการเที่ยวต่างจังหวัดกับลูกบ้านแล้วจะขอแฟนยังไงดีคะไม่ให้เขาคิดมากที่เราชวนไปพอลูกบ้านบอกว่าไม่มีเพื่อนไปเที่ยวเลยค่ะทริปที่จะไปคือ4วัน3คืนค่ะเหมือนเจ้าของเรื่องมาอัปเดตกับผมในเพจผมก็ได้อ่านข้อความนั้นว่าเขาอาจจะลดเหลือจาก4คนเป็นเหลือ2คนมันจะพอเป็นไปได้ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วเรื่องราวนี้ผมอยากจะให้เป็นแง่คิดละกันเพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีผิดไม่มีถูกมันเพียงแต่ว่าเราทำแบบนี้แล้วเราได้ผลลัพธ์อะไรกลับมาบางครั้งเราอาจจะได้ประสบการณ์ที่ดีกลับมาบางครั้งอาจจะได้ประสบการณ์ที่ไม่ดีกลับมาคนหลายคนจึงเลือกการที่เราจะไปกับครอบครัวคนรู้ใจเพราะสิ่งหนึ่งที่เราไม่ต้องทำนายหรือไม่ต้องกังวลก็คือการรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้ามันเป็นอย่างไรแน่นอนมีคนหลายคนมากมายในสังคมและก็มีความหลากหลายอย่างยิ่งในการที่เราจะเลือกสรรเสกสรรปั้นแต่งทุกสิ่งทุกอย่างให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นแต่กระนั้นมันก็ยากจริงๆที่เราจะกล้าบอกตรงๆได้ว่าการให้เราเจอคนแปลกหน้าถึงแม้เราจะรู้จักกันผ่านโซเชียลมีเดียผ่านเป็นลูกบ้าน Netflix หรืออะไรก็ตามแต่ไม่ว่าเราจะส่งอาหารส่งข้าวหรือส่งขนมไปหากันและกันตลอดเวลาแต่สิ่งนั้นก็ไม่ใช่ตัวการันตีว่าเรารู้จักเขาจริงๆแน่นอนว่าการที่เรารู้จักใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะอธิบายได้ยากมากๆเพราะการที่เราเจอกันไม่กี่ครั้งบางคนเราอยู่ด้วยกันทั้งชีวิตเราอาจจะยังไม่รู้จักกันจริงๆเลยก็ได้สิ่งที่ผมพูดแบบนี้ให้เราทุกคนฉุกคิดสักนิดหนึ่งว่าเราจะไว้ใจคนหนึ่งได้อย่างไรเราต้องสังเกตจริงๆผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าปัญหาตอนนี้คือความน่าไว้ใจมากกว่าจะไปขอแฟนว่าแฟนจะคิดยังไงเพราะว่าเรายังอาจจะไม่เคยเจอกันแค่ส่งของตอนปีใหม่ซึ่งไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงด้วยซ้ำไป นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเราควรกังวลมากที่สุดก็คือความน่าไว้ใจและความน่าเชื่อถือการให้เราจะไปนอนค้างอ้างแรมกับคนคนหนึ่งเนี่ยที่เราได้ขึ้นชื่อว่าคนแปลกหน้าอย่างเต็มตัวนั่นคือคำถามที่เราต้องกลับมาถามตัวเองว่าเรารับความเสี่ยงนั้นไหวหรือเปล่าจริงๆแล้วผมคิดว่าความสุขเนี่ยมันเป็นกำไรของชีวิตแต่ความทุกข์หรือปัญหาชีวิตมันเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้ากับมันคือบางครั้งเนี่ยชีวิตเราอาจจะเปลี่ยนจากการที่เราตัดสินใจครั้งนี้ก็ได้เหมือนกันผมก็ไม่สามารถการันตีได้หรอกว่าเราจะเปลี่ยนในรูปแบบไหนมันก็ขึ้นอยู่กับกรรมในอดีตของตัวเราเองเพียงแต่ว่าหน้าที่ของเราก็คือความสุขคือกำไรชีวิตความทุกข์คือสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้า นี่คือเรากำหนดนิยามชีวิตไว้เป็นแบบนี้หรือเปล่าถ้าเราเรียนรู้แบบนี้ปรับตัวให้มันเร็วไม่คาดหวังความสุขจนมากเกินควรผมคิดว่าเราก็อาจจะลองทำดูเพราะอาจจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเป็นการเปิดโลกรวมถึงเราสามารถรับสิ่งใหม่ๆในการเรียนรู้ของชีวิตเราได้มากยิ่งขึ้นด้วยเพราะการเจอคนแปลกหน้ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ดีเสมอไป สิ่งนี้ผมให้เป็นกลางมากกว่าที่ทำให้เราได้ฉุกคิดมากขึ้นว่าการที่เราจะไปหาความสุขกับการที่เราไม่รู้ว่าความสุขมันคืออะไรผมคิดว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นความสุขมากกว่าการที่เรารู้ว่าเราควรทำอะไรมากกว่าการสังเกตพอจะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ทั้งหมดเราก็จะต้องรับรู้ว่าทุกการตัดสินใจย่อมส่งผลลัพธ์อย่างใดอย่างหนึ่งตลอดเวลาจึงจำเป็นต้องใคร่ครวญให้มากเข้าไว้นี่คือสิ่งที่คุณต้องใคร่ครวญให้มากที่สุดเท่าที่มากได้นั่นก็คือเรากำลังไปกับคนคนหนึ่งที่เราไม่เคยเจอเรากำลังไปทริป4วัน3คืนแถมมีอัปเดตล่าสุดว่าคุณกับเขาจะไปกัน2คนคุณจะขอแฟนได้ยังไงผมคิดว่าเคสนี้ค่อนข้างยากสักนิดนึงเพราะการที่เราจะไป2ต่อ2มันอาจจะเป็นอีกฟีลหนึ่งแต่แน่นอนการให้เรามีเด็กๆหลานๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่ามีความสบายใจมากขึ้นจริงๆแล้วผมก็ไม่แนะนำให้ใครสักคนหนึ่งเดินทางไปด้วยกันกับคนที่เรารู้สึกว่ารู้จักแต่เราไม่รู้จักจริงๆนั่นโอกาสสำเร็จที่เราจะเจอความสุขอาจจะพอมีบ้างพอสมควรแต่มุมหนึ่งก็คือการให้เรามอง worst case scenario ไว้เป็นหลักอย่างผมอย่างนี้ผมก็เป็นคนที่มีการพบเจอคนแปลกหน้าอยู่บ่อยครั้งแต่ผมก็มักจะระวังตัวตลอดเวลาว่าโอเควันนี้เราควรทำยังไงทุกครั้งผมก็จะคิดดีพูดดีทำดีเสมอใครหลายคนที่เจอผมเขาอาจจะพูดหรืออาจจะมีความคิดว่าโชคดีที่เจอผมเพราะอย่างน้อยที่สุดผมก็พยายามทำดีให้มากที่สุดแต่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าเขาจะมีความสุขกับผมจริงๆหรือเปล่าชีวิตคนเรานั้นหลากหลายมากๆการที่เราไปครอบครัวเรามันไม่ใช่เพราะว่าเราอยากไปอย่างเดียวแต่เพราะเรารู้สึกสบายใจมากกว่าอย่างน้อยเราทำนายได้ว่าครอบครัวเราจะเป็นในรูปแบบไหนดีกว่าให้เราจะเจอในรูปแบบที่เราไม่สามารถที่จะทำนายได้เลยนี่คือหน้าที่ของเราจริงๆที่เราต้องพินิจพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนว่าอะไรคุ้มค่ามากกว่ากันส่วนเรื่องการขอแฟนอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งมันก็ต้องดูว่าแฟนเราเป็นคนอย่างไรใจกว้างหรือใจแคบเป็นคนที่พึ่งพาได้หรือว่าพึ่งพาไม่ได้ตรงนี้สำคัญเช่นกันคือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าแฟนเราเป็นคนที่ใจแคบมากๆแล้วพึ่งพาไม่ได้เลยแน่นอนว่าเขาอาจจะมองว่าการที่คุณไปแบบนี้มันหมายว่าคุณนอกใจเขาผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าการที่คุณไปกับอีกคนคนนึงเนี่ยที่เขาเป็นลูกบ้านของคุณก็เป็นเพศหญิงหรือเพศชายแต่สิ่งหนึ่งที่คุณพยายามจะอธิบายก็คือคุณต้องการที่จะไปทริปนี้คุณเองนั่นแหละเป็นคนเอ่ยชวนว่าคุณอยากจะไปต่างจังหวัดอยากจะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่แน่นอนคุณต้องการเพื่อนแน่นอนคุณต้องการสิ่งที่มันอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกการนั่งคุยกัน การหาความบันเทิงร่วมกันและแน่นอนชีวิตนี้เรามีความบันเทิงมากพอแล้วเราต้องตั้งสติและเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าทุกครั้งนึกถึงความทุกข์เอาไว้หน่อยทุกครั้งนึกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาหลังที่เราตัดสินใจไปนิดนึงเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะมีความบันเทิงลดน้อยลงอย่างมากขอให้คุณมีความสุขอัตภาพถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วลองชวนแฟนไปดีไหมแล้วคุณมีกลุ่มเพื่อนเดิมๆหรือเปล่าที่แฟนคุณอาจจะรู้จักหรือว่าตัวคุณอาจจะรู้จักเองเป็นการส่วนตัวสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันอาจจะง่ายขึ้นและง่ายกว่าเดิมมากๆในการให้เราชวนคนคนนั้นไปต่างจังหวัดด้วยเราก็จะขอแฟนไปง่ายขึ้นกว่าเดิมจุดที่เราต้องรับรู้ก็คือจุดที่เราจะทำอะไรก็อาจจะต้องลองปรึกษาแฟนก่อนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรเพราะชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราคนเดียวแล้วเรามีแฟนอยู่ข้างๆด้วยสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือคุณอาจจะชอบอยู่กับเพื่อนมากกว่าอยู่กับแฟนหรือเปล่าสิ่งนี้คุณอาจจะต้องปรับ mindset สักนิดนึงแล้วก็ลองขบคิดทวนอีกสักหนึ่งรอบว่าเราต้องการอะไรในชีวิตจริงๆการขอแฟนไม่ใช่ทางเลือกที่มันยากหรือมันง่ายเพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติคุณเอาแฟนไปด้วยดีกว่าไหมมันแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจ ลองชวนแฟนไปเลยดูว่าโอเคฉันอยากจะไปกับลูกบ้าน Netflix นะฉันเคยส่งขนมไปด้วยกันแล้วเขาก็ส่งกลับมาด้วยแต่แล้วอยู่ดีเขาก็อยากจะไปแค่2คนกับฉันแล้วคุณไปกับฉันด้วยได้ไหมแล้วเราจะได้ไปเที่ยวกัน3คนสิ่งนี้อาจจะฟังดู make sense มากกว่ามันเข้าท่ามากกว่าเยอะเพราะว่าอย่างน้อยเราแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าโอเคเราอยากมีเพื่อนเราอยากไปสถานที่ที่แปลกหูแปลกตามากขึ้นเปลี่ยนบรรยากาศสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องรู้จักแฟนเราบางคนขอแฟนแบบนี้อาจจะบ้านพังได้เหมือนกันนี่คือสิ่งเราต้องสังเกตในแต่ละคนในแต่ละคู่ซึ่งเราต้องเล่นแร่แปรธาตุที่ไม่เท่ากันสุดท้ายนี้การจะไปต่างจังหวัดกับคนแปลกหน้าโดยที่เรายังไม่ได้คุ้นเคยก่อนค่อนข้างอันตรายซึ่งอาจจะให้สถานะที่ไม่ค่อยแนะนำที่ตัดสินใจแบบนี้เพราะเราต้องไว้ใจแล้วถึงจะไปเที่ยวไกลๆกันได้นี่ผมแนะนำแบบเหมือนเด็กประถมเลยว่าคุณต้องไว้ใจใครสักคนหนึ่งก่อนคุณมีคนที่น่าไว้ใจไปด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติคุณไม่มีคนที่น่าไว้ใจเลยผมคิดว่าผมก็ไม่แนะนำเหมือนกันที่ให้คุณจะไปต่างจังหวัดกับคนที่คุณรู้จักในฐานะแค่ลูกบ้านแล้วก็ส่งขนมตอนปีใหม่สลับกันไปสลับกันมานี่จึงเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักมากกว่าว่ามันไม่สมควรที่จะน่าไว้ใจเลยถ้าเกิดสมมติคุณมีรายได้ที่แข็งแกร่งมีเซนส์ที่หนักแน่นคุณมั่นใจว่าคุณดูคนออกคุณมีฟีลลิ่งที่โอเคคนนี้แหละเขาคุยดีเขามีความคิดที่ดีมี mindset ในการใช้ชีวิตที่ถูกต้องเขามีโอกาสที่ยากมากๆในการทำร้ายเราหรือทำสิ่งที่ไม่ดีอย่างมากอาจจะแค่เบื่อเซ็งผมคิดว่ามันอาจจะน่าลุ้นน่าลองเหมือนกันว่าโอเคลองไว้ใจเขาสักตั้งหนึ่งแต่แน่นอนคุณต้องมีเซนส์และช่างสังเกตสักนิดนึงนี่ความสำคัญอย่างยิ่งในการที่เราจะเรียนรู้จักผู้คนมากขึ้นเพราะแน่นอนเรามีโอกาสเจอคนทั้งดีและไม่ดีสลับเข้ากันไป มันไม่ใช่หลักตายตัวว่าคนแปลกหน้าต้องไม่ดีเสมอไป นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ดีในการที่เราต้องฝึกฝนในการสังเกตผู้คนให้มาก เรียนรู้จักตัวเอง พอเราเริ่มรู้จักตัวเองจริงๆเราก็จะเริ่มรู้จักคนอื่นมากขึ้น นี่เป็นคำแนะนำที่ผมอยากจะให้ทุกๆคนกลับไปตั้งคำถามว่าเราจะไว้ใจคนแปลกหน้าได้อย่างไร ถ้าเราไว้ใจเขา เราควรจะไว้ใจเขามากน้อยแค่ไหน ควรจะมีกรอบ ควรจะมีขอบเขตที่เราตั้งเอาไว้อย่างเถนตรง เพราะทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้อย่างที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ